เลขานุการศาลรัฐธรรมนูญจะพิจารณาการขอเลื่อนการชี้แจงของนายกรัฐมนตรีกรณีโยกย้ายนายถวิลเปลี่ยนศรีในวันที่ ยี่สิบสาม เมษายนนี้ ยืนยันไม่กดดันเพราะทำตามหน้าที่ ขณะที่สอรสเผยหากศาลรัฐธรรมนูญพิจารณาคดีและเกิดสุญญากาศอาจเกิดความวุ่นวายได้ แม่ชาวพิษณุโลกที่ร้องมูลนิธิปวีนาช่วยพลิกคดีให้ลูกชายวัย สิบสาม ปีไม่ได้จมน้ำเสียชีวิตล่าสุดเข้าขอความช่วยเหลือซ้ำไตลูกชายหายไปหนึ่งข้างทั้งที่ไม่เคยผ่าตัดขอมูลนิธิเป็นคนกลางประสานคลี่คลายคดีนี้จนกว่าจะได้รับความเป็นธรรม คนร้ายฆ่ารัดคอหญิงชราเสียชีวิตในบ้านพักที่อำเภอสารภีตำรวจสันนิษฐานผู้ตายได้เงินจากการเล่นพนันจำนวนมากช่วงสงกรานต์และคนร้ายน่าจะเป็นนักพนันด้วยกันตามมาฆ่าชิงทรัพย์
สนับสนุนโดย สบู่เบนเน็ต ซี แอนด์ อี